รู้ชะตากรรมวันพรุ่งนี้ของตัวเองเลยก็คือว่า อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์น่าจะแย่มากๆแน่ๆเลยก็ อยู่ดีๆก็สิวขึ้น ทั้งหน้าผาก แล้วก็มีเม็ดสีขึ้นด้วยที่หัว ที่ไหปลาร้า เราอย่างเมื่อกี้หมอปวดหัวมากไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีก็ปวดหัวขนาดนี้ ก็เลยลุกขึ้นไปหายากินกำลังอ้าปากกินยา แมลงตัวใหญ่มากบินเข้าคอ คืออ้วกเลยทันทีแล้ว อ้วกเสร็จแล้วก็โอ๊ยอาเจียนออกมาเป็นเลือดอ่ะ มันใช่ไหม คือ โอ๊ยไม่รู้เป็นอะไรแต่ว่าปวดหัวมากแต่ไม่มีไข้นะ เออไม่ได้ไปออกร้านที่บ้านและสวนแฟร์เลยอ่ะ ก็ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะหาย อากาศย่ำแย่มากเลยอ่ะก็โอ๊ย ปวดหัว ก็ ปกติก็ไอเจ็บคออยู่แล้วด้วยนะเมื่อกี้แมลงบินเข้าไปอีกก็เลยแบบ ไอแรงกว่าเดิมอีกโวยเลือดก็เลยแบบมีเลือดออกมีเลือดออกมาด้วยอะกับน้ำลาย พยายามจะไม่ไอไม่พยายามจะอะไรเยอะแล้วก็คนที่โทรมาแกล้งอ่ะไม่รู้ว่าเป็นใคร มีบอกแล้วว่าแบบถ้าไม่มีเหตุจำเป็นหรืออะไรมากมายกับบีอย่าแกล้งบีเลยค่ะเปล่าเปล่าเปล่าแล้วก็ ไม่รู้ว่าถ้ามีทนไม่ไหวมีด่านะแต่พูดตรงๆว่าอ้าปากด่ายังด่าไม่รู้เรื่องอะไม่รู้จะพูดอะไร ไม่ไหวแล้วไปแล้ว